สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นทีเด็ดของ Luckyniki ตอนนี้ครับผมท่านผู้ชมนะทีเด็ดมากสำหรับสายฟรีครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมท่านผู้ชมนะรับไปเลยเครดิตฟรี500 บาทไม่ต้องฝากครับผมฟังไม่ผิดครับผม500 บาทไม่ต้องฝากนะเฉพาะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เท่านั้นแล้วก็ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะใครไม่กดติดตามไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยผมสำหรับโปรโมชั่นดีๆครับผมไว้เจอกันใหม่นะมาลุยโปรโมชั่นแบบนี้จะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะกดสั่นกระดิ่งช่องผมไว้เลยนะแล้วก็แฟนเพจ Facebook FKU นะช่องนี้ครบ 1,000 sub จะมีไลฟ์สดแจกเงินครับผมวันนี้มีงบมา 1,900 นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยไม่ใช่ 1,900 เนี่ย 19,000 มาใส่รอบ 8,000 แล้วถ้า 8,000 ไม่ได้รอบต่อไปก็ใส่หมดหน้าตักนะอย่าลืมครับผมโปรโมชั่นดีนะฝาก500รับ500ไปเลย เฮ้ยไม่ได้ฝากดิไม่ต้องฝากด้วยครับผมท่านผู้ชมนะรับไปเลยฟรีๆอ่ะไม่ต้องฝากอ่ะ500นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผม วันนี้มาดูอาการหน่อยที่เป็นไงบ้าง Sweet Bonanza ไม่ได้มาเล่นสักพักหนึ่ง โหสุดยอดตัวคูณนะเพื่อน ไม่มาด้วยครับผมท่านผู้ชมนะเอาเรื่องจัด โอ้โหตัวคูณไม่มาเลยครับผมท่านผู้ชมนะอย่างชอบ ใครที่เป็นสายฟรีก็ห้ามพลาดนะสำหรับ Lucky Niki ครับผมท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ โอเคผมขอใส่หมดหน้าตักเลยครับผมคลิปนี้จะได้จากเสียงก็จะลงนะถือว่ามันประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นด้วย ลุย โอ้โหแล้วพอคูณน้อยมานี่ คูณซะเยอะเลยนะเพื่อน คูณ50ก็มาครับผม โคตรได้เลยคูณ50มาเมื่อกี้นะ เสียดายเราไม่ได้ไหลอะไรเลย โอ้คูณมาเยอะไปรอบนี้ โอ้โหไม่ได้ไหลครับผมท่านผู้ชมนะ ได้อีกรอบหนึ่งอยู่ครับผม จะปั้นขึ้นมาได้ไหมประเด็นอะ โอ้โหตัวคูณไม่ค่อยออกว่ะ เนี่ยเอ้ย รอบสุดท้ายที่ 6,000 ด้วย ของฟรีมีอยู่จริงครับผมท่านผู้ชมนะไม่ต้องฝากครับผมรับไปเลยฟรี500 บาทครับผม ฝากกระทืบไลค์กดตามให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าผมมาบอกแล้วไม่กดเลยผมเลย โอเคเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ก็เจ๊งครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมโปรโมชั่นด้วยครับผม